วันนี้หลายคนอยากรวยอยากสำเร็จ นั่งคิดนั่งจินตนาการถึงคนที่คุณอยากจะเป็นคนที่คุณอยากจะสำเร็จ แต่ทำไมถึงยังไม่ได้อย่างที่ตัวเองหวังสักที การที่คุณไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการวันนี้ มันเป็นเพราะว่า I am ของคุณมันไม่เปลี่ยน ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณต้องการ วันนี้คุณต้องเริ่มจาก I am หรือการเป็นหรือจิตใต้สำนึกของคุณ เพราะวันนี้ต่อให้คุณคิดคุณจินตนาการยังไง แต่ I am หรือคนที่คุณเป็น มันไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้นได้ คุณสำเร็จในเรื่องนั้นได้ คุณก็จะไม่สำเร็จ และที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณลงมือทำอะไรแบบกล้าๆกลัวๆเพราะคุณไม่เชื่อว่าคุณสามารถสำเร็จได้ คุณสามารถเป็นคนคนนั้นได้ คุณสามารถรวยได้ หรือคุณสามารถมีชีวิตอย่างที่คุณต้องการได้ วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จ คุณต้องเปลี่ยน I am เปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณ I am มันคือจิตใต้สำนึกของคุณ ความเชื่อของคุณที่ถูกปลูกฝังมา ถ้าวันนี้จิตใต้สำนึกคุณไม่เปลี่ยน คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว คุณไม่เชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำอะไรก็สำเร็จได้ยาก วันนี้ถ้าคุณต้องการเห็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่เก่งที่สุด คุณต้องโฟกัสที่การสร้างตัวเอง การทำตัวเองให้ดีขึ้น ดีขึ้นทุกวัน แล้วคุณจะกลายเป็นคนคนนั้นในอนาคต และที่สำคัญคือ คุณต้องเปลี่ยน I am เปลี่ยนความเชื่อของคุณว่าคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ หรือคุณมีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่คุณอยากจะเป็น มีเงินอย่างที่คุณต้องการ ไปเที่ยวทุกที่ที่คุณต้องการอยากจะไปได้ ได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการในทุกๆเรื่อง การที่คุณจะเปลี่ยน I am เปลี่ยนความเชื่อของคุณในวันนี้ ให้คุณพูดสิ่งที่คุณอยากเป็นคนที่คุณอยากได้ หรือสิ่งที่คุณอยากมีกับตัวเองทุกๆวัน ทุกๆวัน และคิดถึงมันทุกวัน ทุกวัน มันจะเป็นการตอกย้ำให้คุณเกิดความเชื่อและเปลี่ยน I am เปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนนั้นได้ คุณสามารถมีชีวิตอย่างที่คุณต้องการได้ นี่แหละทำทุกวันทำทุกวัน โดยมีการ self talk กับตัวเองทุกวันว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เปลี่ยน I am ได้เร็ว และทำให้คุณได้ชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอย่างที่คุณต้องการได้